สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 22 ถึง 28 มีนาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎนะคะ อาจจะมีเรื่องให้วุ่นวายใจนะคะ หรือมีเรื่องให้คิดมาก มีความอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ สัปดาห์นี้ระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ อารมณ์ที่หุนหัน อาจจะทำให้เกิดกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายนะคะ เรื่องของการทำงานต้องมีการประนีประนอมเรื่องของคำพูดนะคะ เรื่องของการเจรจาต่างๆ อาจจะทำให้เกิดเข้าใจผิดนะคะ หรือว่าเกิดเรื่องกระทบกระทั่ง มีเหตุให้การเคลียร์งานไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้แผนล่มไปได้นะคะ การเดินทางเพื่อทำงานต่างๆนะคะ อาจจะต้อง ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ข้าวของเสียหายยานพาหนะนะคะ หรือใครที่กำลังตั้งใจจะทำงานทำโปรเจกต์อยู่ อาจจะมีเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ยังไม่พร้อมนะคะ ทำให้ชาวกรกฎต้องใช้จ่ายนะคะ หรือว่ามีการกู้ยืมเงินมาเพื่อลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ประคับประคองเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ อย่าลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่นะคะ สัปดาห์นี้ไม่เหมาะกับการลงทุนหนักๆ หรือการเล่นการพนันนะคะ การเสี่ยงต่างๆ อาจจะยังไม่เด่นนักนะคะ ใครที่มีคดีความนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาคาราคาซังอยู่ ก็จะได้เคลียร์ในสัปดาห์นี้ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ชาวกรกฎต้องมีการเงินที่ตึงมือสักนิดนะคะ ในสัปดาห์นี้ขอให้วางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างที่บอกก็อาจจะมีเรื่องของ การเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ หรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของข้าวของเสียหายยานพาหนะเสียหายเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกี่ยวกับสุขภาพของชาวกรกฎได้นะคะ ส่วนบางรายนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เจ็บป่วยกระทันหันนะคะ เรื่องสุขภาพประจำตัวแบบนั้นนะคะ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเกิดเพิ่งเลิกลากันไปนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่ต้องทำใจพักฟื้นกับตัวเองนะคะ ยังไม่เหมาะที่จะมีรักใหม่นะคะ ใครที่มีคู่แล้วนะคะ จะมีเหตุให้ห่างกันเพราะเรื่องงานนะคะ หรือว่ามีเหตุให้แง่งอนกันทำให้ต้องแยกกันอยู่ในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็มีสติประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ